อืม อ่าวันนี้เราอยู่กันที่ Banana Clinic นะครับ สาขานวมินทร์นะครับ กรุงเทพ อ่าช่วงนี้ก็คลินิกเปิดแล้วนะครับ ท่านใดสนใจที่จะมาสวยเปลี่ยน กับที่ Banana Clinic ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอ่านี่เป็นเคสไลฟ์สดหลังจากที่ปิดยาวเลยนะครับ เป็นเคสแรกเลยอ่า อ่า ชื่อคุณนิกกี้นะครับ นี่เป็นงานแก้จ้า อ่าเสริมมานานกี่ปีแล้วครับคุณนิกกี้
สี่ปีแล้วค่ะ
สี่ปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าตอนนั้นเอ่อไม่ทราบว่า บอกคุณหมอไหมครับ คุณหมอให้คำปรึกษาก่อนทำไหมตอนก่อนที่จะมาแก้ครั้งครั้งแรกมีคุณหมอแนะนำไหม
ปรึกปรึกษาค่ะ แนะนำ
แล้วได้ทรงที่ชอบไหม
ก็ไม่ได้ตรงที่ชอบค่ะ
ก็เลยทนมาสี่ปีเนาะจนมาเจอ
ค่ะ
ค้นหาคุณหมอกล้วยจนเจอเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนั้นคุณหมอกล้วยคิวเยอะใช่ไหมเลยพลาด
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้ก็สมใจแล้วนี่ นี่ครับก็คือเป็นการเสริมจมูกนะครับ โดยใช้เทคนิค รองปลายด้วย เนื้อเยื่อนะครับเนื้อเยื่อหลังหูจ้ะ ก็ก่อนหน้านี้เคยฉีดฟิลเลอร์มาก่อนครั้งแรกแล้วก็ไปแก้จมูกใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่านี่เป็นแก้ครั้งที่สองเนาะ
ค่ะ
หลังจากที่เสริมมาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าทรงเนี่ยคืออยากได้เป็นแบบ slope ปลายพุ่งใช่ไหม
ค่ะ
ก่อนทำก็จะมีแบบเป็นลักษณะเป็นหยดน้ำเนาะเดี๋ยวขออนุญาตดูเดี๋ยวให้เปรียบเทียบรูปก่อนทำนะครับ คุณนิกกี้นะครับ อ่าจะเห็นว่าปลายจมูกเนี่ยมีมีหยดน้ำลงมา นี่คือทรงก่อนที่จะแก้นะครับ ซึ่งคนไข้ ไม่ได้อยากได้ทรงนี้เนาะเพราะว่ามันจะดูงุ้มนิดนึงนะครับ แล้วตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น อ่าเห็นไหมครับ อาการงุ้มหายแล้วก็ slope พุ่งขึ้น อ่าจากที่มีปลายงุ้มเนาะแล้วก็ทำให้ดูปีกดูไม่ มันไม่พุ่งมันดูดูบานอยู่นะครับ หน้าตรงอ่าตอนนี้คือถูกยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นแล้วก็ จะเห็นว่ามีรอยเขียวช้ำน้อยมากนะครับ อ่างานแก้ของเราก็จะคุณหมอจะค่อยๆทำนะครับ แล้วก็ อ่าสวยมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวสอบถามสัมภาษณ์นิดนึงครับ
ค่ะ
อ่า หลังจากที่ทำไปรู้สึกไงบ้างครับ ชอบทรงไหม
ชอบทรงมากเลยค่ะ
ชอบทรงเนาะอ่า แล้วก็ ระหว่างทำมีอาการเจ็บไหมเอ่ย
อืม เจ็บนิดเดียวค่ะ
ตอนช่วงฉีดยาชาใช่ไหม
ฉีดยาชาค่ะ
อ่าคืองานแก้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะ
ค่ะ
บางท่านนี่แบบว่าฟังข่าวอ่านข่าวมาเยอะบางทีทำมาแล้วเขียวช้ำหลายวันกลัวทำงานไม่ได้พรุ่งนี้ทำงานป่ะเอ่ย
ทำค่ะ
อ่าไม่กลัวด้วยเนาะมั่นใจฝีมือคุณหมอเนาะ อ่าก็เลยตัดสินใจมาปรึกษาวันนี้พร้อมแก้เลยนะครับ เพราะรอคุณหมอมานานแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วงานก็ไม่ได้ว่างบ่อยๆเนาะมีโอกาสวันนี้ปุ๊บก็ตัดสินใจทำเลย
ค่ะ
ไม่มีปัญหากับการทำงานแน่นอนครับ ก็ช่วงนี้นะครับถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมา ปรึกษาหรือมาแก้จมูกกับทาง Banana Clinic นะครับ ถ้าสนใจสามารถ inbox สอบถามได้เลยนะครับ ของคุณหมอกล้วยไม่เขียวไม่ช้ำนี่ชอบทรงมากนะครับ ทรงสวยมากนะครับ อ่าอันนี้คือ ช่วงนี้จะมีโปรโมชั่นนะครับก็คือสำหรับคนที่เลือกเสริมหรือแก้นะครับซิลิโคนเกรดแพลตินัมนะครับเราจะมีส่วนลดให้ด้วย สามพัน บาทนะครับจองวันนี้นะครับและทำภายในเดือนกรกฎาคมนะครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมใครสนใจสามารถ inbox มาสอบถามได้เลยนะครับแล้วก็จะมีแถมวิตามินเอ่อแถมหมอนรองคอนะครับเจลประคบเย็นนะครับก็คือไม่ต้องมาเสียเพิ่มอีกแล้วนะครับคุณหมอจะฉีดยาลดบวมให้ด้วยฟรีนะครับมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับไม่ต้องมาควักเงินจ่ายให้จุกจิกนะครับก็ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตคุณนิกกี้ฝากเพื่อนๆนิดนึงครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจมาเสริมจมูกที่ Banana Clinic
ค่ะเคสแก้นะคะมาเลยนะคะจะไม่ผิดหวังค่ะแล้วก็ราคาก็ไม่แพงรีบมานะคะภายในเดือนนี้
จ้า
เพราะว่าชอบมากเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้มันยังบวมอยู่มันยังไม่เข้าที่แต่ว่าหันข้างแล้วแบบโอเคมากเลยอะค่ะ
อ่าดูทรงแล้วน่าจะปัวปังปุริเย่นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ หยดน้ำไม่มีอีกแล้วเพราะไม่ชอบหยดน้ำค่ะ
<laughs> จ้า ทรงเก่ามีหยดน้ำเนาะโอเคไงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับขอบคุณจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ